ทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้กับน้องแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีค่าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมพูดคุยนะคะ พูดคุยกับน้องแอดด้วยนะคะ สวัสดีจ้าน้องสาวโซ่คนสวยนะคะสวัสดีค่ะพี่โบนะคะ ขอบคุณพี่โบนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าใครมาบ้างนะทุกคน พี่โบบอกพี่โบพี่โบบอกว่าพี่ดูคนเดียวก็ได้นะคะพี่โบบอก ใช่ไหมพี่โบพี่โบบอกว่าพี่ดูคนเดียวก็ได้นะคะพี่โบบอกไม่เป็นไรงวดก่อนนะคะ หนูพาสลบนะคะงวดก่อนนะ ไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าจะไม่มานะทุกคน งงมากเลยนะคะแต่ว่านั่นแหละตัวเลขน้อยมากนะคะโอกาสเข้ายากนะคะโอกาสหลุดมีเยอะนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับฟังรับชมของวันนี้กันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตหันกล้องทุกคนฝนตกนะคะก็เลยไม่ค่อยได้ยินเสียง ฝนตกแรงมากเลยพี่โบ ฝนตกแรงมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวให้แนวทางไปเลยแล้วกันนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพื่อนะคะ ฝนตกเสียงดังไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ เอาเดี๋ยวแก้วก็ตกแตกอีกโอ้ยเนาะนะ จังไหมสำหรับตัวที่ชื่นชอบนะคะ วันนี้ขอเป็นหนึ่งศูนย์กับเจ็ดศูนย์นะคะ ตัวเดียวกันนะคะ สำหรับตัวเน้นนะคะก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ หกแปดแปดหกกลับด้วยเก้าแปดนะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะก็จะเป็น หนึ่งแปดแปดหกนะคะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายขอเป็น แปดศูนย์นะคะ กลับด้วยสามศูนย์ก็ดีนะคะ สำหรับเบิ้ลนะคะ วันนี้มีเบิ้ลนะ มีหนึ่งหนึ่ง มีเจ็ดเจ็ดนะคะ มีเก้าเก้า สำหรับสามที่นั่งนะคะ ก็จะมีหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ หนึ่งเจ็ดแปดนะคะ หกแปดสี่นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับคณิตศาสตร์ลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวหนูแอดลงแล้วนะคะ ฝนตกเสียงดังมากเลยทุกคนไม่ได้แชร์ลงบ้านเลยนะคะ ก่อนออกไปนะคะ น้องแอดก็ฝากด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักนะคะ ฝากต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องแอดนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสอบผ่านกันทุกคนนะคะ กราบสวัสดีจ้าทางนี้ก็ตกเหมือนกันค่ะนะคะ พี่โบบอก ออ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ พี่โบฝนตกนะคะ นั่นแหละอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเนาะพี่สาว โอเคนะคะ เดี๋ยวหนูลงแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่สาวคนสวยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจจนถึงวิจนถึงวินาทีลงเวที นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า ไม่มีเสียงแล้วไงทุกคน หมด